สวัสดีครับ <laughs> วันนี้เรามาตลาด เอ้ย ตลาดต้นไม้ครับ คุณยายไปซื้อต้นไม้อยู่ครับ เราเรนเจอร์มากินปลาหมึกนะครับ นี่อันนี้พี่เขาก็ทำย่างแล้วนะครับผม ย่างก็มาปั่นๆครับ วับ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 โหยาวขึ้นยาวขึ้น ยาวขึ้นยาวขึ้น ซ้ายพลิกขวาพลิกซ้ายพลิกขวา แม่จะกินด้วยไหมเนี่ย วับวับวับ วับวับวับ ยาวมากเลยดูดิ ยาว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 มาแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมอ่ะเป็นไรอ่ะ ยุงกัดเหรอ ไปแล้วครับผม รับ ขอบคุณครับ <laughs> บายแล้วเราก็ได้ปลาหมึกมาครับผมชูให้ดูหน่อยครับปลาหมึกเอ้ยยูฮู ปลาหมึกแผ่น <laughs> อร่อยไหมครับ โอ้โหมาที่ไรต้องร้านนี้นะครับผมเขามีร้านเดียว
ไม่มีร้านกาแฟ
นั่นนะสิวันนี้ไม่มีร้านกาแฟ โอเควันนี้กินปลาหมึกบดต่อไป ผมบ๊ายบาย เจอกัน บ๊ายบาย